สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เรามา test run รถ อีซูซุนะครับ ตัวนี้เป็นตัว สามพัน ยูโรโฟ เออยูโรสามนะครับ อันนี้มีปัญหาเรื่องความร้อนขึ้นหรือลดน้ำดันในช่างโหน่งจัดการยกเครื่องตั้งขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาลองขับ test run วิ่งอะไหล่ดูนะครับ ว่าความร้อนจะเป็นยังไงรถจะมีอาการรั่วซึมตรงไหนนะครับ ก็จะได้เก็บงานถูกนะครับ อันนี้มีปัญหาเรื่องความร้อน เดี๋ยวเราจะลองมาดูนะครับ ว่าเราวิ่งมาที่สุพรรณนะฮะ ตอนนี้ เอ่อค่าเซียนะฮะ อี ซี ที นะครับแปดสิบห้านะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดฝาหม้อน้ำดูนะว่าเป็นยังไง นี่ฮะ เปิดฝาหม้อน้ำออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ลงน้ำยามากนะครับ เพราะว่า รถที่ดีเราสามารถเปิดฝาดูได้เลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราจะกลับไปถ่ายน้ำยาที อันนี้เรามา test run นะครับ มาแล้วครับ คือบางคนบอกว่ารถขับขับมาเปิดไม่ได้ อันนี้เราเปิดได้นะครับ เปิดได้ไม่ได้อะไรมากมาย นะฮะ นะครับ ยกเครื่องตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อวานตอนเย็นนะครับ เช้านี้เรามา test run เลยป่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ ไปดูตอนขับขี่กันว่าเป็นยังไง มาครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในรถเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะ คันนี้ช่างโหน่งเลือกติดตั้งนะครับ อ่า ไอสแกนนะฮะ ไอสแกนตัวนี้เป็นของอ่าผลิตภัณฑ์ของ อี ซี ยู Shop นะครับ เรามีไว้ทำอะไร ไอสแกนตัวนี้ก็เหมือนอ่า ยกศูนย์ อี ซู ย่อๆมาไว้ในรถนะครับ คันนี้เขาจะเช็คความร้อนได้นะครับ เช็คแบตเตอรี่ เช็คทุกอย่างได้นะครับ แรงดันเชื้อเพลิงดูได้หมดนะฮะ map อากาศนะครับ Air Flow นะครับ เช็คได้หมด จริงๆแล้วคนเล่นรถ common rail นะครับ ควรมีติดรถไว้นะฮะ ไว้เดินทางไกลๆนะครับ ไฟเด้ง ไฟโชว์นะครับ สามารถลบโค้ดได้ ดูโค้ดได้ เตือนความร้อนได้นะครับ เตือนแบตเตอรี่ เตือนได้หลายอย่างนะครับ ก็นี่มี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 ประโยชน์มากมายนะครับ ตัวนี้เอ่อช่างโหน่งจะเลือกใช้อยู่สองตัวนะครับ ระหว่าง อี ซี ยู Shop กับ Smart Gauge ของ Zeta Tech พี่อาร์ม Zeta Tech นะครับ นี่ อันนี้กล่องของ อี ซี ยู นะฮะ ตัวนี้เราเดินทางไกลเวลาไฟ engine มันโชว์ปุ๊บเราสามารถดูได้นะครับว่า ไฟมันเด้งรหัสอะไรมาขึ้นโค้ดตัวไหนแล้วก็แก้ไขเบื้องต้นหรือว่าลบโค้ดเพื่อจะกลับบ้านหรือว่าเข้าศูนย์บริการใกล้เคียงได้นะฮะก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ก็ ควรมีนะครับคนขับรถ common rail นะฮะควรมีติดรถไว้เลยนะครับ ตัวนี้เราวัดความร้อนอยู่ที่จอดนิ่งๆอยู่ที่แปดสิบห้าเนี่ยแปดสิบสี่อยู่ในเกณฑ์นี้นะฮะคันนี้ความร้อนดีมากนะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปลองขับดูว่าเป็นยังไงบ้าง ที่โหน่งลองขับดูเนี่ยสิ่งแรกที่โหน่งเห็นเนี่ยรู้เลยก็คือรถเนี่ยคันนี้ปั๊มปั๊มบนเนี่ยปั๊มคลัตช์เนี่ยครับข้างบนเนี่ยใกล้ น่าจะใกล้พังนะเพราะมันจะแข็งลักษณะแข็งแบบแปลกๆนะคือการแข็งของปั๊มบนนี่คือเวลาเราเหยียบมันจะลักษณะเหมือนเหยียบทื่อๆลงไปนะครับไม่นุ่มนวลลงไปก็เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนปั๊มบนแล้วก็ปั๊มล่างคู่กันนะครับให้ลูกค้าแล้วก็ไล่เช็คน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย ให้เรียบร้อยเพราะคันนี้เป็นโฟร์วินด้วยนะฮะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะเย็นๆครับก็จะส่งงาน ให้ลูกค้าได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อน เอฟ ซี ที่เล่นรถของมันเร็วหรือว่าขับรถจะต้อง สิ้นปีนี้ต้องเดินทางเดินทางนะครับก็ฝากติดตั้ง smart gauge นะครับไว้ในรถหรือ อี ซี ยู Shop iScan นะครับมีติดรถไว้ไม่เสียหายนะครับจะได้ไม่ต้องเอ่อ เหมือนเราต้องโทรถามช่างตลอดเวลานะครับว่าเอ้ยไฟผมเด้งไฟผมโชว์อะไรเพื่อเราเราดูได้นะครับตอนนี้สมัยนี้มันเป็นเอ่อ คือยุคใหม่หมดแล้วนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับเล่นรถก็ศึกษากันนิดนึงนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเทศกาลเนี่ยช่างก็จะปิดโทรศัพท์โทรศัพท์กันไปถึงไปเที่ยวกับครอบครัวก็อาจจะไม่ได้เปิดโทรศัพท์โทรศัพท์กันนะครับส่วนมากก็ พักผ่อนของเขานะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็ใครสนใจก็กิ้งกลางกันมาหรือว่าทักแชททักอะไรมาครับมี จำหน่ายอยู่ที่ไหนที่ไหนเดี๋ยวช่างหนุ่มจะ อธิบายให้พูดให้ฟังนะครับว่ามีไว้ทำอะไรดีไหมอะไรยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ